กินมาแล้วจ้ะลูก
กินกับหยังค่ะ
นี่นักร้องเหรอ
นักร้องน้องไพลิน
ตัวน้อยจัง
เบิร์ดเดย์เพิ่นไปแล้วเด้ 200 มาไล่เพิ่น
เพิ่งอยู่ ป.ใดครับ ม.1
ม.1
ใช่ น้องมิวอยู่ ม.5 ใช่ไหม
แต่ว่าปุ้มได้ไหมเนี่ย พ่อปุ้มตัวจริง
นี่ตัวจริง
นั่นหอดโดนไปจ้ะ
เสร็จชั่วโมงหนึ่งแล้วลูก
ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ
ชั่วโมงหนึ่งแล้ว
เออ ได้แล้ว
มาแล้ว เอา ขี้ดื้อน้อยมาแล้ว
เอ้า ไผน้องบ่า คือได้เสื้องามแต่วะ สวัสดีครับ
โอ้ย ได้เสื้องามแท้ หนูใส่บ่ได้เลยบ่ลูก
น้องเป็นผู้ใส่ค่ะ บ่ น้องใส่ได้พอดี น้องหมิวใส่บ่ได้
อ๋อ สวัสดี
เอา ตัวเพิ่นส่งมาใหม่ได้แล้วบ่
ยังบ่ทัน
ยังบ่ทัน
เอา
เฮือนยายค่ะ
โอ้ ส่งไปเฮือนยาย
แม่นว่าแม่นยายสิมา ยายไปติดงานศพอยู่ศรีบุญเรือง
เอาบ่
เพราะว่า
กันฮอดแต่โดนแล้วบ่ค่ะ
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
เอา
เอา อยู่บ้านฝนตก
มันยังโดนอะแม่ เพิ่นได้เพิ่นบ่ แต่บ่แต่อันก็ไปพุ่นก็ได้ เดี๋ยวพอนางอยู่นี่ล่ะ แต่อีนางมีงานนั่น เออ เพิ่นนั่นล่ะ บ่ต้อง เออ
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังบ่
เพิ่นเฮ็ดหยังยัง
กันค่ะ
นี่ค่ะ รอแต่งหน้าแล้วก็รอชุดค่ะ
อ๋อ
พี่เจกำลังมา เออ เราใส่ด้วยกัน
มานี่เด้อ
พี่ปุ้มให้ชุดลูก ตัวไหนไป 1,000 อะ
อันนี้เสื้อผู้ใดเกาะแม่นี่
1,000
เสื้อพ่อสมเกียรติบ่
น่าจะแม่น
ชุดนั้นไหมลูก ชุดจะไปวันที่ 19 ใช่ไหม
หนูก็บ่ฮู้จักหน้า
ที่จะไปงานอะไรน่ะ
พ่อแฮงบ่เคยเห็น
จ้า
เอาเพิ่นสั่งนำแม่บ่แม่นบ่
1,000
อันเพิ่นก็อยู่ในกลุ่มเฮาเด้อค่ะ
บ่อยู่เด้
พ่อสมนั่นเด้
พ่อสมเกียรติแล้วมาแล้วนี่
มันมีสองสมเกียรติบ่แม่นบ่
มี
สม
แม่นสมเดียวนี่
บ่ สมเกียรติที่จองโต๊ะกับสมเกียรติอันคนละคนเด้
คนเดียวกันเด้อค่ะ
บ่ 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 คนละสมเกียรติ
ละมา ละมาในรถทัวร์
อันที่ว่าในยูทูบเพิ่นจะเป็นโคมๆ
เราออกก็ได้
บ่รู้แต่ว่าอันผู้ใดเป็นผู้จองโต๊ะให้น้องมิว
อันนี้แหละค่ะ พ่อผู้นี้ล่ะ
แต่ว่าสมเกียรติ สมเกียรติหมู่อยู่ในกลุ่มเฮาน่ะ ลาวว่าลาวบ่ได้จองเด้
แม่นบ่
สมเกียรติบุตรดี สมเกียรติบุตรดีน่ะบ่แม่นเด้
ในกลุ่มเฮานี่สมเกียรติ สิงห์พิงค์ สิงห์พิงค์ใช่ไหมน้องไพลิน เออ นี่น้องไพลินแกรู้ดี
สมเกียรติหลาย
เนี่ยสมเกียรติเพิ่นมาอยู่เนี่ย สมเกียรติ
เอาอีหลาเอา
สวัสดีจ้า น้องหยังก่อนนี่
น้องชื่ออะไรคะ
น้องเนเน่ โอ้ย น่ารักขนาดเลยพี่น้อง
ชอบอะไร อะไร
น่ารักทุกคนเลย อันนี้น้องหยัง
อันนี้น้องอะไร
พ่อหนุ่มพเนจร โอ้โห เยี่ยมมากเลยลูก
สวัสดีค่ะ น้องอันนี้ อายพุทธิสาเพชรลำเพลินค่ะ
น่ารักทุกคนเลยวันนี้
น่ารักมาก
มาเนี่ยอยู่ต้นเก่า อยู่หน้าหกอีเนาะเก่าเนาะ ที่หลังเสียใจ
ผู้ใดนี่น้องนี่นาบ่
แม่ผู้เดียว แนะนำตัวฝาก
ใครนี่
กับพี่กับน้องเด้อ ดีบ่ดีกันให้เบิ่งกันไป
อ๋อ แสบตา สิวสีสุด
โอ้โหโลก
อันนี้น้องหมิวนะครับ แล้วก็น้องไพลินนะครับ คู่หูดูโอ
งามบ่พี่น้อง
งามบ่ครับ งามบ่ครับ
เออ เอาครับ มาแป้ง เอาไว้ทางแดง
มันย้อนแสงลูก
อีหยังนี่ กล้องเอามาแต่ไสนี่
กล้องน้องหมิวเองค่ะ
อ๋อ
กล้องใส่ถ่ายงาน
เอาฟังนี่บ่
ถ่ายเนี่ย หนึ่ง สอง สาม ไลฟ์สดอยู่ บ่ เจ้ากด เจ้ากด เจ้าค่อยส่งมาให้ข่อย ข่อยไลฟ์สดอยู่ โอเคครับลูก โอเคครับ
บ๊ายบาย เจอกันที่หน้างาน
นี่นะครับ
ข่อยยังบ่ฮู้ตัวเองเลยว่าอยู่ไสนี่ ตอนนี้อยู่ทุ่งนา อยู่ขอบสระพี่น้อง
เออ นั่นแหละ ถูกแล้ว
ทุกความจำ ความทุกข์ยาก ต้องจากบ้านมา แต่ว่ามีฮอดเงินซื้อกิน ดิ้นรนต่อสู้ปัญหา หยาดเหงื่อทุก แม่นบ่วะ แอบมาร้องไห้คนเดียว จะแกร่งแค่ไหน แต่หัวใจข้างในอ่อนล้า จะทดแทนบุญคุณเลี้ยงมา ต่อสู้ชะตา เส้นทางแสนเปลี่ยว แลกเงินไม่เสีย เพียงส่งตัวเองลงคนเดียว
คีย์สูง คีย์สูง
มันคีย์
คีย์สูง
ทางเที่ยว
เออ เออ เจ้านั่นรอบ ซอฟต์เสียงร้องลงอีก
มาเป็นหมอลำประจำวงหมอลำเพลิน เอาเสียงแลกเงิน หน้าฮ้านฟ้อนเซิน แต่ใจสุดช้ำ อยากเด่นบนเวที อยากมีมาลัย
ในชุดงามๆ เป็นนางเอกหมอลำ <laughs> มีแนมหน้าพอ เพลงประสานเสียงว่ะ ยังยืนยันต่อสู้ไม่ถอย
แม้เส้น
ทางฝันที่เลื่อนลอย
สิก้าวค่อยๆ สร้างฝันไป
อีกบ่โดน สิถ้าเหลือทน สิอดทนรอ มื้อนั้นสิมีบ่นอ มาลัยของคอ นางเอกหมอลำ นั้นสิมีบ่นอ มาลัยล้นคอ
นาง
เอกหมอลำ
เอาจบท่อนเดียวเลย มันสิบ่รอด
เอาจักวิ
เอาครึ่งนาทีอะ
เดี๋ยวครึ่งนาทีเหลือด้นอยู่